นี่ครับวันนี้ต้อนรับ หนุ่มจากออสซี่ครับยังออสเตรเลียครับ ไอฮอตครับซื้อในเฟซบุ๊กว่างเลยที่ไป
ฮอสซี่
ฮอตซี่ ทำงานอยู่ฟาร์มสตรอเบอรี่ครับอยู่เมืองนะครับ
เมลเบิร์นครับ
เมลเบิร์น ที่อันมีอัน เอียงครับสัญลักษณ์ประจำมัน
อะไรครับ
ออสเตรเลียไหม
จิงโจ้ครับ
บ่แม่นที่เป็น เขาเอิ้นอิหยัง
อะไร มันขึ้นบ่ออก
เป็นบ้านเป็นคือจังตูบคือกระท่อมนะ
โอ้
เป็นโดมไหมอยู่ติดน้ำไหม
อ๋อซิดนีย์
ซิดนีย์
เขาเรียกว่า โอเปร่าเฮาส์
เอาโอเปร่าเฮา
สัญลักษณ์ของ
ครับอันนั้นเมืองซิดนีย์ครับ
แต่ก่อนเป็นเมือง
เมืองหลวง
ไม่ใช่ครับ
เมืองหลวงนี่แหละบ่แม่นหม่องนี้เด้แต่หม่องนี้มันเป็นสัญลักษณ์แทน
เมืองหลวงจริงๆของออสเตรเลียก็คือ แคนเบอร์รา
แคนเบอร์รา
ครับ ทุกคนอาจจะเข้าใจว่า
ซิดนีย์
เมืองหลวงของออสเตรเลียเนี่ยเป็นซิดนีย์แต่ว่าแม่นเมืองหลวงของออสเตรเลียคือแคนเบอร์รา
ครับผม ไอ้อยู่เมืองใดก่อน
เมลเบิร์นครับ
เมลเบิร์นเก็บบักสตรอเบอรี่ขาย
หน่วยซ้ำกำปั้นครับ
เงินเดือนหลายปานใดครับ
2,500ครับ
2,500เหรียญ
ครับ
ตีประมาณโอ้แต่ เดือนละแสน ปาโท
ประมาณนี้ครับ แต่บางที่
โอ้เดือนละแสนครับจับมือนะ เหรียญนี่จักบาทเหรียญคือเหรียญสหรัฐบ่เหรียญดอลลาร์บ่
เป็นเหรียญUS เป็น ดอลลาร์
ดอลลาร์ออสเตรเลีย
ครับผม
จักบาท30กว่าบาทเท่า
ครับ
โอ้ สุดยอดครับนี่ครับมื้อนี้ พี่เรามาหาพี่บ่าวแล้วก็เพื่อนผมเขามาเหรียญน้ำ สุดยอดมากเลย
พี่เกียนะพี่เกีย
นะครับมีเมนูส้มตำ
นี่ครับพี่เก๋นี่คือเป็นญาติครับพี่เก๋นี่ทำงานอยู่อบต.สำราญบ้านผมครับผม
ก่อแคนเสือ
อันนี้ตูดครับ
ตูดแท้
นี่ครับ
ต้อนรับดีมาก
หัวหน้า ส่วนหยังพี่เก๋นี่
นักวิชาการครับจะมาขึ้นหัวหน้าครับ
ยังไม่เป็นผู้หน้า
ศึกษาครับ
ส่วนถั่วที่ถั่วแดง
ครับแต่เบาเลยตำบักหุ่งสู้กินครับ
ยังเพิ่งกล้ากินอยู่ครับมันเผ็ด เดี๋ยว <laughs> เช็คหน่อยก่อน
ปักพริกแห้งพร้อมครับ เอาปกล้ากินยังไงเมนูตอนรับแรกๆไหมเห็นว่าพี่
คุยเอาอยู่นี่ครับ
แล้วก็มีอันปิ้งตับปิ้งดัก
ไก่
หนึ่งมะอื้อครับอันนี้ไอ้บ่าวปลูกเอง ที่พักเป็นสวนครับผม
เดี๋ยวผมจะคุยให้เบิ้ง
ครับ
คุยกับมึงมัน สไตล์
โอ้ยถั่วพูน่ะหวาน
ใส่หลักกระปู
งานหอมกระปูวิลีมีกระปูใส่พร้อมเอาซะก่อนครับลื่นล่ะ
ต้องสไตล์นี้ครับ
มักปูหลายตัวเลยใส่บักหลายเลยครับ นั่นแหละครับโอ้ไปได้ครับ Luk Esan สองตัวนี้
แซ่บวะ
ดีครับเดี๋ยวกลับในงาน
แซ่บมากนะไหมล่ะ
แซ่บมากครับ
เออ
นี่ครับหมักถั่ว
ถั่วพู
กินเข้าไปหมักถั่วพู
เอายำใส่พริกเผาใส่ไข่แซ่บเลยนั่นเป็นยำถั่วพูหมูสับ
หมู รสขนาดบ่ไม่ดีบ
เนี่ยครับเดี๋ยวผมชิมน้ำ ฝีมือไอ้บ่าวแซ่บบ่
เดี๋ยวเข้าไปเบิ่ง
เนี่ย
เขาจะพูดหรือจะข้าวกัน
อ๋อครับ
เอาไปมาแล้ว
โทรถามเราว่าครึ่งแรกคู่แรกยังไม่เสร็จอยู่
บอก
เรื่องยังไม่เสร็จ เดี๋ยวเบิ่งกันเดี๋ยวแรกคู่ดูกันเดี๋ยว
ครับ
ครับผม
ครับครับ
นี่ครับผม ผักบุ้งกรอบๆแซ่บบ่ไอ้ฮอต
สุดยอดครับแซ่บมาก
นัวปูดองป่ะครับ
มีอิ่วปูพร้อม
ปูดองดองปูดอง
แต่มันหุ่งนี่ผมบอกเลยว่ากับผักบุ้งเข้ากันผักบุ้งมันสิหอมมินหินดี
เนี่ย
ครับ ตำแซ่บพร้อมครับ
นัวผมมีทีบครับ
นัวนัว
นัว
นัวปูดอง
แซ่บเลย
กลมกล่อม
เคฟคน ลุยส์อ้นเป็นติดตามตลอดครับพี่ขอบคุณหลายครับติดตามนะครับเด้อ
เกินเบาตรงการมาหามันนะ
บ่าวสงกรานต์โทรแล้วครับโทรแล้วเพิ่นติดบ่าวสงกรานต์ติด ตัดหญ้ากันเที่ยอยู่ครับช่วงนี้
กลมกล่อมเข้มข้น
เอาเพี้ยนให้ว่ากันเอาเพี้ยนแม่มักเพี้ยนได้อยู่นี่
วางได้เพี้ยน
เพี้ยน
เดี๋ยวสไลด์ไปแล้วก็มาพี่กันตี้
อย่าว่าได้เขาใส่บนถุงเนี่ย
ว่าเป็นบนสวนก๋วยเตี๋ยวเลย
นี่เมนูตามฤดูกาลต้อนรับผมครับ
มาค้ามหน่อยครับ
สุดยอดครับตามใส่ปูข้าวเหนียวนอนจ้ำมาที่นี่ จ้ำปลาแดกปีตอนปลาแดกไปน้ำ
เกียร์ขึ้น
โอ้แต่ปลาแดกไอ้บาวแสบดี ฮอต พี่
ได้การครับได้การ
จัดดีครับจัดดี
เส้นหนึ่งคำพักกันจอง
เดี๋ยว
พักให้เนาะ
ภายในพักกันจองก็ได้ครับนี่อันนี้ผมว่าอ่อน
แล้วที่ต้มไก่ต้มสมไก่คือ กันไก่เลยครับ
เออ
เรียกเป็นเมนู
เอาตอนพร้อมไหนบ่
ได้ครับหนาตอนปู
โอ้ย
สุดยอด
โอ้เนี่ยมึง
นี่ครับบาวออสเตรเลียได้เมียคนเหรออยู่หุ่น
ได้แต่ผัว
แน่จะไปหามักผู้ชายเหมือนกันเมื่อไหร่ ถือใจแล้วที่นี่ ที่ลูกไปคนเหรอครับ แม่ เอาละพี่ ตายแล้วมันอยู่นี่ว่าโอ้เอาน้ำมันนะครับ
ครับผม
ครับผม
ไปไปไป
ผู้ใดเดี๋ยวนี้แนะนำหนึ่ง
ครับ
ค่ะ
หมูมาจาก
มูค่ะฮัลโหล
หันละกลับบ่อยู่นี่
หมูสมัยเรียนครับตั้งแต่
โอ้ยไม่ต้องห่วงค่ะ นี่เลย
เรียนตั้งแต่น้อยด้วยกันมาครับผม
ได้ยังมากิน
แกงเห็ด
What
ฟาง
เห็ดเฟียง
เห็ดฟาง
เออ
เห็ดเฟียงหรือเห็ดฟาง
หมูครับหมูที่มาแต่สมัยเรียนแต่อุดร
แม่หนาหมูมันก็ยังบดยิ้มแย้มนะแต่
แย่ค่ะ เอาว่าจังสั้น
โอ้หยอกว่าหยอกครับผู้ผีได้ผมสนใจปิ้งไก่ซะก่อนเด้อ
ปิ้งตับก่อน
ปิ้งตับ
โชว์ปิ้งตับก่อน
เดี๋ยวจะเออจังสด
Try this. I made it by myself.
Yeah.
Yes. Try this.
ลืมแนะนำครับคนออสเตรเลียคือกัน
เนี่ย
อยู่เมืองใดก่อนครับอันนี้
Try Adelaide ค่ะ
Adelaide.
ดีครับบ่
Try.
เพิ่นเป็นหมู่สมัยเรียนแหละที่เพิ่นมาเฮ็ดธุระอยู่ทางบ้านก็เลยแวะมาเล่นน้ำ
โอนรถให้พ่อค่ะกลับมา
โอ้
เพิ่นก็เห็นพอดี
คนออสเตรเลียคือกันตอนนี้สองคน
อย่า
ติดตามใน YouTube พอดีเห็นผมพอดีเพิ่นก็เลยพอดีไม่เห็นธุระ
ค่ะ
มาเล่นน้ำ
ชนแก้วชนแก้วโอ้ยขนาดซิมนั่นอยู่หาพี่ฮอตก่อน
ชิมชิมเลยชิม
เป่าแล้วพี่เลื่อนแข็งเฮ็ดเลี้ยงมันฮ้อน
ฮ้อนเลยนี่
แต่ระวัง
ลวกปากนี่บ่ได้
มัน
นี่แหละครับ
เรามันเปิดหน้ามัน
แนวแนวฮ้อนในคือแบบบวบเลยเพดานลอกเบิดเลยล่ะ
นี่ เป่าสะกอน
อย่าไปเฝ้าน้ำแสบเด้บ่แสบโดนเด้บ่เด้ ถึงลวกปากเด้
Take easy หน่อย Yeah, take easy.
โอ้หลักไหลเว้ยอยากบอกภาษาหยังดอกเว้ย
Try again, okay.
แน่มารู้เรื่องแล้วบ่เด้นี่
พอดีจากออสเตรเลียออสเตรเลียมาชนกัน
ซ้ำบ้านเฮาคุมเหนือคุมใต้เพิ่นว่าอยู่ออสเตรเลีย
คุมวัด
คุมวัด
เด็กลังวัดเหรอครับตัวลังวัด
โอ้ห่อนอย่างเดียวบ่ได้บ่ได้บ่ได้
อันนี้ก็เหงื่อแตกคือกันได้เลย Luk Esan ไปเลยค่ะ Luk Esan ฝีมือ
มักบวบหวานๆที่สุดยอดอย่าเพิ่งสดเลยไหมล่ะที่ไทยอยู่ไหม
เอาอันนั้นแหมเอานี่แหละลูกโดดแม่เอ้ย
ต้องกินแบบนี้ครับ
ยะ
แซ่บปะ
เบิดเทียบบ่มีเทียบ
สายเผาใช่ไหมครับสายเผาอะ
พูด
สุดยอดเนาะสายเผาเลย
ผู้ได้แกงนี่
แซ่บมาก
เด็กหญิงพิมพันธ์
สาวออสเตรเลียแกงครับ
อืม
ใช้ผักหวานครับแล้วมือหัดเนี่ย
หัดอีหยัง
จัก
เอาชิมอีกคำนึง
หัดอันนี้หลาหัดที่ดินอยู่เห็ด
แม่นหวะ
หัดเห็ด
ซอสแซ่บรสชาตินี่สุดยอดเลย
อย่าฮ่า
การดูมัน
นั่นน่ะ
หวานกลมกล่อมครับสุดยอด
อืม
แต่เมื่อกี้มันหัดอีกอย่างเดียวขอแก้มือก่อน
แก้มืออีกนิด
ทำหน่อยโพด
มาแล้วลงลิ้นแล้ว
เราถือว่าคำใจ
จะมาประกาศคำใหญ่คำหน่อยมันลวกลิ้นมันบ่ปานใดคำใหญ่นี่ลวกกินนัก
เอากระเบื้องร้อนๆค่ะ
นี่สุดยอดครับ
เองกับมือปิ้งตับจัดไป
ครับพี่ไปเมาร้านมาเลยครับ
ตู้ละ
อุ้ยเดี๋ยวมาเลย
มานี่นะ
เอากินได้ไหมล่ะ
เอาหนูกินนี่ค่ะ
เดี๋ยวเพิ่นมักดักงาน
คักวะฮ้อนนี่สิเด้
โอ้นี่ครับ ปิ้ง
ไปอยู่เมืองหนาว
เขาเอิ้นอิหยัง
ไข่
ตูดตูด
ปิ้งดัก
ปิ้งดัก
กระนวนก้นบ้านผมเอิ้นนะบ้านผมเอิ้นกระนวนก้น
ครับกับส้มตำรับได้การขนาด
เอามาติดต่อ มันครับเนี่ย
กุลดากเลย
แน่มันด่ากันเนี่ย มัน เฮ้ยส้มตำแซ่บดี
แซ่บบอนี่ฝีมือพี่เมง
ที่บ่เนี่ย
โอ้ยที่ตัวหยัง
โอ้ยอุตส่าห์ว่าเบาต่ำมาแห้ง
หมักพริกจนกล้ามขึ้นเนาะ
บอก
พูด
ผมไปฟาดหมักเพิ่นให้ซื้อฟาดหมักคงเสียนคงให้ซื้อ
นั่นน่ะเฮ้ย ให้พิมพ์ซิมดู
ผักบุ้ง เข้ากัน
ให้เป็นคนตำจิ้มครับ ผักบุ้งแซ่บกว่าหมูห่วยกับตำบักหุ่ง
แม่นปะ
แต่สิร้องกับพวกผู้อยู่
มันจะกรอบ
แมน
กรอบดี
พวกผู้ก็ครับ
โอ้คือ
โอ้แล้วกันปูดองแซ่บพอดีลงโตมันได้แซ่บครับ
มันเค็ม
มันบ่เค็มมันหอม
แม่นปะ
หอม
หาปูดองเค็มเนี่ยบ่สิบ่แซ่บแบบนี้เด้ออันนี้แซ่บ โอ้แซ่บทุกอย่างครับสุดยอด
ยอดฝีมือเอง
อาดูเลส
ที่เลยอยู่พุ่นได้เฮ็ดอาหารอีสานอยู่ออสเตรเลีย
มันต้องห่วงค่ะเฮ็ดประจำค่ะ
เฮ็ดอีหยังส่วนมาก
โอ้ส้มตำนี่แหละค่ะ
ปลูกเองได้อยู่บ่หุ่ง
ซื้อเอาคือกันนั่นแหละ แต่ว่ากะเนาะมันค่อยแพงนะเนาะพี่อยู่บน
หน่วยกันร้อย
ผมเห็นเขาถ่ายลงอยู่ผมเบิ่งรายการทั่วกับบางพื้นที่บางเขตบางรัฐเขาเจ้าปลูกได้บางรัฐปลูกบ่ได้มันหนาว
หน่วยหนึงแบบ
ครับ
เข้าไปในซูเปอร์มาร์เก็ต200กว่าบาทถ้าเป็นเงินไทยกันหน่วยหน่อยเด้
มะขามน้อยมะขามน้อย มาแข็งมะขามน้อย
กินให้เบิ่งนะ
กินหยังมะขามน้อยติเอ้ยมาต้อง
ครับไปครับครับไป
อัน
พิมพ์มาแหงเถอะดิ
ผมก็อยู่ไอ้นอร์เวย์เนาะเพิ่นบอกว่าคุ้งหน่วยละ600ว่าซั่น
โอ้ยแพง
บาทป๊าดไปว่า อันละสดแบบมันคันใหญ่จังซี่ล่ะ
เอาพิมพ์กินตั้งว่าจากกิโลว่าแต่มันนั่น
หนานิ่งๆไว้นิ่งๆไว้
ต้องเอามาขอบ้านเฮาแม่ฤดูบักขอ
ว่ามัน
ก็มะขามหน่อย
มันบ่ส้มแหมมันเป็นมะขามน้อย
หน่อยโพดมันหน่อยโพด ความเปรี้ยวมันยังหน่อยอยู่
หนุ่มเขาเสมันจะอีกไหม
แหม มองหน้ากันแล้ว เดี๋ยวปิ้งตับทั่ว
กินเลยค่ะ
บ่าวออสซี่ก่อน
โอ้ตับปิ้งตับ ขอทีโทษ
ไปอยู่จักปีเลยฮอดอยู่ออสเตรเลียน่ะ2 ปี
กินเครื่องนึงเลยปะ
โอ้ยเอาโลตามสะดวกเลยเอาเบิร์ดไม่เลย
เครื่องไหม้ได้ปะ
เบิดเลยครับนั่นเออนั่นแล้ว
หรือต้องแบบนี้นะครับ
เอา ครับ
แต่คือคนเบิ่งกันประจำสุดยอด เอาเบียร์นี่ละให้เบิ่ง
ก็ได้
เดี๋ยวเครียดเดี๋ยว
ตาม
คุณเพี้ยนมาเลย
ได้เลยครับ
มันจังเข้ากัน อู้คำหน่อยโพด
โมเมนต์สไตล์
ครับ
เดี๋ยวตามผักบุ้งพร้อม
แนนเขาแซ่บก็ผักบุ้งอีหลีห่วยเห็นบ่ถึกใจคือผมพากินเลยผักบุ้งก็ผักขั้นจอง
นี่ก็
ผักบุ้งแซ่บก็ห่วยเดี๋ยวผม
หลังจาก แห้งละ
เต็มพงแก้มมันอยู่ที่นี่
อันนี้ตามไทยด้วยอันนี้สุดยอด
เออ
น้องสาวของใคร
<laughs> นี่เลยกินกินไป
งัดเข้าไปที่นี่
เออ
วันเครื่องตัดหญ้า สุดยอดครับพี่แล้วแซ่บ
แซ่บอีหลี
แต่อันนี้มันห่อนอยู่โอ้เย็นพอดีแล้ว
เย็น
ผักหวานครับยังมีอยู่ตัวนี้
มีอยู่ค่ะ มีอยู่ค่ะ
นี่นะครับ อาหาร
แซ่บ
อีสานขันเทพ
แซ่บบ่
แซ่บ
รสชาติเป็นไหน
ผ่านเลย
ผ่านบ่
ว่ามันแม่อยู่บ้านเฮ็ดสู่กินเลย
เอามีกระดาษเช็ดชู่ครับอ๋อนี่เซ็ตได้ปะ
แต่
ได้ค่ะ
โอ้ ฝาผาดบายบ้าเอ้ยนั่น
เออบ่มีอย่างค่ะ เอาหมูหักหมูแพงเนาะเป็นหยัง
บ่เห็น
เอาอีกก่อน
โดนแล้ว
หมาชนแก้วซื้อ
กันมาหลายปีแล้ว
โอเคครับผมเดี๋ยวบรรยากาศต่อไปชิมก่อนครับชิมก่อน
ชิมให้หน่อยชิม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 
อาชิมค่ะ เอาอีว่ะ
สิกลับเมื่อใดก่อนครับ
อ๋อกลับเร็วๆนี่แหละค่ะ
เอาชื่อว่างใดก่อนบอกชื่อก่อน
<laughs> พิมพ์ค่ะ
พิมพ์ พิมพ์ค่ะครับเด้อันนี้นะครับชื่อว่างใด
ครับฮอตครับ
ฮอต
ครับถ้าบันน้องย่างครับ
อยู่คนละเมืองบ่ครับ
อยู่กาฬสินธุ์เท่านี้เองครับ
คนละกลุ่ม
วันหนองย่าง
อันนี้
เมืองออสเตรเลีย
อันนี้คุมวัด
ครับ
จ้าอันนี้แอดเดย์ค่ะ หมูกันค่ะหมูกันหมูกัน
อยู่ที่เมลเบิร์นครับ
มีความสุขได้มาเจอกันค่ะ
สุดยอดครับยุคคุณเห็นกันบ่อยู่ออสเตรเลีย
ไม่ค่ะ มัน
เมืองใหญ่เนาะ
เมืองใหญ่
คุณพิมพ์เห็นงานนี่ยังครับ
พิมพ์เหรอเรียนหนังสือค่ะ
ครับ เรียนหนังสือโอ้ใส่แว่นเลยสุดยอด
บ่ใส่แว่นก็ได้ค่ะ
ใส่แว่นร้านจังเซ็กซี่
อีสานกินอีกแล้ว
ค่ะ
ดีใจ
ลองใส่แว่นดู
ไม่เอา
อืม
ตา
อันนี้ไม่ใช่แว่นสายตานะ
ดีใจครับวันนี้ครับได้มา
เย้
พิมพ์ยาก
กินเขากับ Luk Esan ครับมื้อนี้
อืม
เฮ้ยสุดยอดครับ เพชรบ่มีเทียบ
อันนี้พิมพ์ทำไม่ใช่เขา
ครับกับ Luk Esan ครับ
บ่าว
ไม่บ่าวครับไอ้บ่าวพันธุ์พื้นเมือง
ขอบคุณ
นะครับเด้อขอบคุณ
ครับติดตามครับผม
มาเล่นติดตามทุกคลิปเลยถามเรื่อง
เราติดตาม
ถามเรื่องใด
ถามเรื่องไหนผมจักเบิด
ผมจักเบิดครับผมยังก็เคฟคนเลยนะ
โกมก่อนบ่ต้องห่วงครับ
เอาท้ายเลยให้เบิ่งหน่อยเนาะ
เอ้ยต้องถามหาเลยเนาะเด็กๆแล้วในการครับ
เดี๋ยวข้างงานอยู่บ่
เราเป็นนาน
อืม
ลุยตัดจากกันแท้อยู่เอาอยู่ใส่เอวอยู่อ้าวแล้วเลย
นี่ของแท้ครับ Luk Esan
โอเค
นี่ครับ
โอ้ย
หน่อยโพด
อ๋อของแท้เนาะ
ใส่ตอนตำหุ่งความ
เออบ่
ใส่ตอนตำหุ่งความ
มีอีกอยู่ตัวหนึ่งสองตัวอยู่อ่ะ
ตอนตำหุ่งความใส่ตอนตำหุ่งความแล้วใส่ผักความแซ่บ
นี่ครับ เอาแบบอันปิดเมียงปลาเผานะเด็ดใส่นะ
ปัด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 
กับตอนปลาแดกครับแต่ว่ามาของบุ่งของผมเลยปลาแดกดึงตัวครับปลาแดกแซ่บวะ
นะครับ
เห็นไหมครับ
เจอคู่แข่งแล้ว Luk Esan มาที่นี่
บ่มีทีบครับ
ไปภาพเดียวป่ะครับ
สุดยอด
ผมเอาตอนนี้ท่าน
ง่ายๆกันง่ายๆกัน
ได้ตอนไหนมาจัดให้
นี่อ๋อ
นี่เดี๋ยวหนูจัดให้
หวังว่า
จัดให้ของ Luk Esan เอามาเลย
น้องข้าวไม่ไง
นี่ อันนี้หนึ่ง
ครบ
เอาครบสูตรนะ แมนบอ
ล่างวละมือนั่น
โอ้ยเนาะกระล่างเหรอเนาะค่ะ ว่าจะ
นี่
โอ้ยมันใส่กันคนละอย่าง
กินได้อีกป่ะนี่
ไหน
ได้ครับ
กินได้ค่ะ
ครับจัดเลยครับ
ปิ้งตับ ได้กินดูป่ะตับทางหุ่น
ได้แต่ตับ
บอกจิงโก้ไม่พัดกะเพราในเว้ย
บ่ปาก
ก็ปาก บอกจิงโจรโอ้ยไม่ ปลอมเลยเว้ย
แล้วเอา ก็กล้อง นี่เลย
ครับ
จัดไป
นี่หว่าซ้ำนี่
มันทำน้อยสิ
แม่
เอานี่ละนี่ครับตอนปลาแดกหนึ่งตอนครับเอาตาม
เฮ้ยเดี๋ยวไปเอา
ใจคุณพิมพ์ครับ
ซ่อมก่อนซ่อมก่อน
แม่นครับต้องม้วนแบบนี้
นี่ละมันต้องม้วนทั้งสี่มันต้องแซ่บ
แม่นครับ
เออ
โอ้โห
ไป นี่แหละไป สุดยอด
ปลาแดกง่วงเลยครับ นี่ครับส่งท้ายคลิปนี้ก่อนครับ โดยบทเพลงคู่ข้องครับ
แม้ว่าเจ้า ยัง บ่เคยคิด สั่ง สั่ง คนผู้ สิเคียงคู่
ให้ได้
หัวใจ
ยังคงเดิม
โยกโยกโยก
ยังจะพังทลาย สอง
โอ้สาวออเตียนะว่าได้เรื่องเลย
สลายยังมั่นคงคือจะตอนเลิก
นี่ครับตอนยังบ่เลิกกันครับแต่ว่าสิปิดคลิปนี้ซะก่อนโดยบทเพลงกลมสิพาต้มไก่อยู่
มีน้ำตาเข้ามาแต่งเติม
เพื่อนๆมันพากันร้องเพลงก่อนช่วงนี้
เอาทำไม
ปวดร้าวที่เขามาเสริมบ่เคยคิดยาก
แต่
มีการเคลื่อนกัน
เขิน
โอ้
ได้
เดี๋ยวกีตาร์ผู้ใดกีตาร์ดอก
เจอกันแล้ว
โอ้กีตาร์สีชมพูอ่ะนี่
ต้องจากลา ที่เขาตามหา
เอาลองแม่เว้ย
คือบอก
อย่าไปแต่งเพลงเขาไปโทษทีเด้อแต่ลองเพลงกันเลย
ให้
ของทายกี่
พันปีให้อยู่ตรงนี้อีกนานเท่าไหร่ ขอเพียงแค่
ชาติไหนก็รอเธอ
อ่ะตบมือตบมือตบมือ
จักหน่อยครับผม
ตบมือตบมือครับ
ครับตัวพอดีเพิ่นมักเพลงนี้พอดีครับก็เลยจะให้
เลยครูฟ้อง
ตามคำขอผู้ขอ
ครูฟ้องว่ะ
แม่หวะ
โอเคครับ ไปเจอกันใหม่บรรยากาศหนาครับปิดคลิปนี้ไว้ก่อนครับส้มตำมอแซ่บอีหลีครับ
บ่มีทีบครับ
แล้วทีนี้
กับผักสด
ไก่ครับ
โอเคครับ เราเบิ่งบรรยากาศต่อไปครับผม เดี๋ยวไว้คลิปหน้าครับขอบคุณครับ